I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ <laughs>
ไม่เป็นไร
หัวเราะเผื่อจะเหมือนเขาบ้าง เพราะว่าวันนี้เราจะมา react teaser หรือว่า trailer ของ Girl from Nowhere The Reset หรือเรื่องที่เราคุ้นเคยกันก็คือเด็กใหม่จ้ะ
แนนโนร่างใหม่
ร่างเดิมเนี่ยจะเป็นแบบว่า
ร่างเดิมก็จะเป็น
หน้าม้าหน้าม้า
ร่างใหม่มา
ร่างเหมือนแบบ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแรงเท่าหรือเปล่า
<laughs> ร่างใหม่เสยผมร่างใหม่เสยผม
จะแรงเท่าร่างเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี
หรืออาจจะแรงกว่า
้ เขาเป็นซาตานเขาจะอยู่ร่างใครเขาเลือกก็แหละ
ถูกแล้วก็แนนโนอาจจะมีหลายภพหลายชาติ
อืม
ถูกไหมซึ่งในฐานะที่เป็นคนดูแนนโนมาพูดเลยว่าคาดหวังและอยากจะรู้ว่า
คาดหวัง คาดหวัง
คาดหวังว่า
อ๋อ
reset เนี่ยเขาคำว่า reset มันคือการเริ่มต้นใหม่ปะใช่ไหมแล้วก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไง
อืม เรื่องราวคือเรื่องเก่าๆที่เขาทำมามันก็เป็นเรื่องที่แบบสุดโต่งอ่ะ
มันพี ค
สุดสุดเขาเรียกว่าสุดชั่วี
เสียดส
อ่ะพูดภาษาชาวบ้านคือแบบ
ตีแผ่
เหี้ยมากแล้วว่าแล้วเรื่องต่อไปที่ reset ใหม่เนี่ยจะเป็นในแนวไหนอะไรอย่างงี้ก็ ทุกคนที่เป็นแฟนแนนโนเนาะ
ตัวแทนดวงจันทร์
รอ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแนนโนไม่ใช่เป็นตัวแทนของใคร
อ๋อไม่ใช่ ฉันเนี่ยตัวแทนดวงจันทร์
แนนโนคือซาตาน ไป ไปดูที
ฉันก็นึกว่าจะมีอะไรพูดเมื่อกี้ฉันก็รอดูอยู่
กูเหนื่อยกับมึงมาอะไรอย่างนี้ไงก็เออแปลงร่างแนนโนอะไรจะแปลงร่าง
ไปเถอะไปดูว่าแบรนด์โนะอะในตัวอย่างจะเป็นยังไง
เวอร์ชันเนี้ยเป็นยังไงจ๊ะ
จ้ะ
โนเนะ แนนโน ใน จักรวาลใหม่ เปลี่ยนตอนหนึ่ง ใน
สวัสดีค่ะ แนนโนะนะคะ
เอ้ย เบกกี
เจ๊คกี้ แมนตรง ชาติหน้าวัดผาจันทร์
ถ้าโลกนี้ไม่มีแนนโนะ ก็ไม่สนุกอะสิ
โอ้โหเสียงหัวเราะที่คุ้นเคย
เบกกี้รีเบคก้า
เด็กใหม่
7 มีนานี
โอ้7 มีนาคม้ ที่ Netflix โอ้โห พูดเลยว่า คาดหวังแล้วก็ใจจดจ่อเลยมันตื่นเต้นนะพอมันจะเป็น ซีรีส์ที่เราชอบแล้วยิ่งเป็นซีรีส์ที่มันแบบเวลาฉันดูฉันกลัวนะแต่รู้ทั้งรู้นะว่ามันไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่หนังผีอ่ะ
อืม อืม
แต่มันมีความสยองขวัญนะในแต่ละEP
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีความรุนแรงในแต่ละ EP ด้วย
เป็นความ dark
ซึ่ง
เป็นลายเส้นของแนนโนไง
มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเสียดสีตีแผ่เรื่องจริงในสังคมมาอยู่ในซีรีส์โดยที่ตัวแนโนเป็นตัวกลางหรือตัวแทนการดำเนินเรื่องแล้วก็อาจจะเป็นทั้งผู้ที่พิพากษาหรือผู้ที่
ถูกตัดสิน
มันเป็นได้หมดเลยอ่ะโดยที่คนดูต้องมาสอนใจเอาเองด้วยนะในบางอันอ่ะ
คือบางเรื่องเนี่ยมันใกล้ตัว
อือฮึอือฮึ
แต่ไม่ได้ถูกพูดถึง
yes
บางเรื่องมันไกลมาก เขาก็มาตีแผ่ให้เราดูว่ามันเป็นแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มันจะมีเรื่องของสังคมแน่ๆแหละเรื่องของความ dark บุญบาปมีหมด
เออใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างแล้วก็เรื่องผลกรรมในสิ่งที่คือพูดง่ายๆว่าเขากำลังจะบอกว่าทำดีอ่ะแล้วฉันไม่ยุ่งหรอกแต่ถ้าทำไม่ดีอ่ะฉันก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันมีมุมเนี่ยแล้วก็อยากจะบอกว่าหยุดนะ หยุดทำเถอะคือมันสอนจริงๆนะอีเนโนเนี่ย
อือฮึ
คือแล้วมันพร้อมจะปลดปล่อยความแบบเหมือน ใจเราอยากจะบอกว่าเราอยากจะเดินไปบอกว่า มึงกำลังทำสิ่งที่ผิดอยู่เราไม่กล้าที่ไปบอกแต่อีเนี่ยเดินไปบอกเลยว่า ทำเหี้ยอยู่นะมึงอะอะไรประมาณนี้แบบ
อ่าฮะ
มึงอะไรอย่างเงี้ยมัน เป็นทั้งอย่างที่เธอบอกว่าเป็นทั้งผู้พิพากษา แล้วก็ ถูกตัดสินอะไรได้หมดเลยทุกอย่างอะไรเงี้ยอืม
หรืออะไรเป็นผู้หยิบยื่นโอกาสให้เราเลือกในเรื่อง EP นั้นๆนะ
อืม
หรือบางทีนะการที่เขาให้เลือกเนี่ยไอคนใน EP อ่ะมันอาจจะบอกเราด้วยเป็นในๆว่าถ้าเป็นเธอเธอจะเลือกอะไร
อืมอืม คือจะเลือกอะไร
ใช่ไหม
จริงๆเรื่องที่เป็น dark เนี่ยหรือเรื่องคดีต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองหรือสังคมเราอะ เราไม่ได้รู้หรอกว่าสิ่งที่ไอ้พวกนั้นมันโดนหรือพวกนั้นมันทำไมตัดสินใจทำเรื่องชั่วๆแบบนั้นอะ มันทำไปเพราะว่าอะไรโอเคมีแรงกดดันอยู่ด้านหลังมันถูกกระทำมาอะไรประมาณนี้มันถึงทำแบบนั้นอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในโน้มันก็ไม่ได้เกินคาดแต่แค่มันจะเอามาเอาเรื่องอะไรมาให้เราสนุกเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็รวมถึงน้องที่จะเหมือนร่างใหม่ เบกกี้เนาะ
อืม
ก็โหมาก็โซเชียล โห
กระพือมากตอนนี้คือแชมป์อ่ะ
มาหลายกระแสนะ
ไม่ดู teaser ก็จริงแต่มันหลุดเขาเรียกว่าหลบไม่พ้นเนาะโปสเตอร์อย่างเงี้ยก็ต้องเห็นภาพนิ่งก็ต้องเห็นอะไรเงี้ยก็ตอนเห็นครั้งแรกในฐานะเป็นแฟนซีรีส์อ่ะก็ต้องรู้สึกตกใจก่อนแต่ว่า
อืมอื ม อืม
ไม่พิพากษาเลยถ้าเป็น
ก็เขาพูดมาแล้วว่าร่างใหม่
สมัยก่อนอ่ะมันจะแบบว่า
ทำไมมันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
อ้าว อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนนี้จะกลายเป็นว่ารอดูก่อนมึงหมายถึงว่าบอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครด้วยนะ
อืม อืม
รอดูก่อนมึงอย่าเพิ่งตัดสินเขาก็เหมือนเราอะเวลาที่ลูกค้ามาใช้งานเราอย่าเพิ่งตัดสินให้เห็นจากผลงานก่อน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่สำหรับลูกค้าที่ ตัดสินเองอะไรเงี้ยก็จะได้รับบทเรียน
เดี๋ยว
เอาละ
อ๋อ อันนี้คือพูดได้เลยได้ทีนี้กลับมานิดนึงก่อนที่ถึงแนนโนตไหนวะ
ใช่วิญญาณเนโนเนโนเน
แนนโน The Reset ภาพจำที่เธอจำได้แนนโนเนี่ยจำจากอะไรเอาแบบบุ๊บขึ้นมาในหัวเลย
เขาก็จะเต้นร่ายรำหน้าตาหน้านิ่ง กวนกูได้นะแล้วก็ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
เหมือนเยาวชนรุ่นใหม่
อ่า
หมายถึงว่าที่เราพูด
เอาจริงๆเด็กเจนเรา
เยาวชนรุ่นใหม่มันเด็กเลย
เจน Y มันก็จะมีมุมเนโนะแหละ แต่เจน Z ซึ่งแนโนคนใหม่เนี่ยเป็นตัวแทนของเด็กเจน Z คิดดูละกัน
อ๋อโลกยุคใหม่โลกยุคใหม่
แล้วโลกยุคใหม่อ่ะมันยิ่งกว่ายุคนู้นอ่ะ
เรื่องราวมันเยอะ
คิดดูละกัน อืม
ไม่แน่ใจว่ามี5หรือ6 EP นะแต่ได้ยินมาว่าเขาเอาผู้กำกับมาแต่ละ EP แยกกันเลย
อ๋อหมายความว่า เขาเรียกว่า
เอาคนเก่งมาดูแล
อื
ทุกเรื่องเลยแสดงว่ามันต้องโคตรเข้มข้นน่ะ
ม ใช่แล้วห้าคนนั้นนะห้าคนนั้นคงไม่ยอมกันห้าคนนั้นอ่ะไม่ยอมกันแน่นอนไม่ยอมกันแน่นอน
แล้วโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่อ่ะ 5-6 คนไม่ได้ว่า 6 EP ป่ะ ถูก
ประมาณว่าอืมอย่างเงี้ย
เอาใหม่ใหม่ทีนึงโอ๊ย
ยัง
อ๋อยัง
ยัง นี่เนโนะจะเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้
เรื่อง เนโนอย่างงี้ใช่จะบอกเรื่องก็มีนะที่แบบว่า
เออ
อ๋ออย่าทำอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้เจ็บนะกูเจ็บนะเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเข้าห้องตกใจเดี๋ยวเข้าห้องตกใจ
ไม่ตกใจแล้วคงหลับไปแล้วแล้วก็ชินชากับพวกเราไปแล้ว
ส่ วนแชมป์อะภาพจำแนนโนคือเสียงหัวเราะ
อืม
ที่ไม่เหมือนใครกับสายตา
อื
คือทั้งผมหน้ามาและเสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเมื่อกี้พอได้ยินเสียงหัวเราะของน้องอะมันใจชื้นตรงที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหรอกแต่แบบว่าเสียงหัวเราะที่ทำให้เรารู้สึกความหมายของฉันนะ
ม อืม อืม
คือไม่ต้องร้องเหมือนน้องคิตตี้ก็ได้
อื
เบก้ากับคิตตี้คือคนละคนกันแต่มันจะมีจุดร่วมอะที่ทำให้คนรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นกลิ่นอายของแนนโน
ม ท้าทายนะ อ่าท้าทาย ท้าทายเบกกี้มากๆเพราะว่าคิตตี้เขาทำมาแบบว่าโอ้โห ดีมากอ่ะ
มันทำให้ คน
ทำคนรักเขาไปแล้วอะไรประมาณนี้โอเคเขาอาจจะแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนปอบอะเนาะมันจะเป็นปอบคนเดิมก็ไม่ได้เขาเปลี่ยนผ่านไป
รักอ่ะ แต่โชคดีอย่างหนึ่ง
คุณยกตัวอย่างไกลไกลหรือ
ไม่ไกลหรอกแต่เด็กยุคนี้ก็น่าจะรู้จักบอกอยู่แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากพูดคือ ตอนภาคล่าสุดอ่ะเขาได้มีการพูดถึงแนนโนแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแนนโนอาจจะมีหลากหลายเขาเรียกว่าเหมือนอวตารอ่ะไม่หลากหลายมันมีการ
เป็นซาตาน
หมายถึงว่ามีหลายร่างอ่ะมีหลายชาติประมาณนั้นอะความหมายคล้ายหลายร่างหลายชาติภพอ่ะซึ่งมันอาจจะสอดคล้องกับการที่มีน้องเป็น Reset
เอาจริงๆตอนละตอนภาคล่าสุดถ้าจำได้
ตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แนนโนเปลี่ยนไปแล้วด้วย
อือฮึ
ไม่ใช่คิตตี้แล้วเป็นอีกคนหนึ่งแหละ เหมือนเข้าร่างอีกคนไปแล้วอะ
อ๋อตอนนั้นมียูริด้วยโอ้แต่เราต้อง
เอออะไรสักอย่างใช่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 
ไปรื้อฟื้น เห็นไหม ว่าตอนนั้นอะ
เห็นไหมเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาก็เปลี่ยน
เหมือนมีการปูไว้ประมาณนึงแต่
เออว่ามันมีการเปลี่ยนร่าง
มันอาจจะไม่ได้หมายถึงภาคสามหรอกแต่เขาแค่พูดว่าแนนโนเป็นอะไรก็ได้แนนโนสามารถเป็นอะไรก็ได้อะ
เราสามารถเป็นแนนโนได้เหมือนกัน
ถูกแนนโนร่างหนึ่งอาจจะกลายเป็นร่างแก่อย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นร่างน่ารักอย่างนี้ก็ได้
ไอ้สัส มึงเหี้ยเนาะ
เอ้า
มึงเหี้ย
ถูกไหมที่จริงแนนโนยังไม่เคยมีร่างแก่นะ
เนี่ยคืออีนี้
โอ้แนนโนยังไม่มีร่างแก่แนนโนท้องมี
นี่คืออีแนนโนเนี่ยอีเนี่ยตัวตี โอ๊ยแชมป์
ครูช่วยหนูด้วย
มึงเนี่ย
เออแต่คนที่เจ็บคือฉันนะเมื่อกี้
มึงเขาเดี๋ยวเขาก็ตื่น
อ่ะกลับมาต่อทีนี้พอเป็นเบกกี้บ้างในมุมที่ลงดูเมื่อกี้เนี้ยพอเป็นเบกกี้เป็นไงบ้างเอาแค่ภาพแรก
เบกกี้เนาะเบกกี้เป็นศิลปิน เบกกี้เป็น นักแสดง
อืม
อันนี้ส่วนตัวนะคือเคยทำงานกับน้องเคยทำคอนเสิร์ตกับน้อง
อ่าฮะ
น้องเป็นคนตั้งใจทำอะไรหลายอย่างหลายอย่างอะ
อืม
สามารถทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันได้ดีมากเพราะฉะนั้น ภาพยนตร์น้องเล่นมาแล้ว
อืม
อ่าฮะแล้วก็เชื่อว่าซีรีส์ที่เป็น Netflix ของ Netflix อะแล้วบทเนนโนซึ่งน้องน่าจะเป็นแฟนคลับของเนนโนด้วยซ้ำ เชื่อว่า ความเป็นศิลปินของน้องอ่ะจะทำออกมาและถ่ายทอดในความเป็นแนนโนในมุมของตัวเองออกมาได้ดีมากๆเพราะว่า
อือหือ
เบกกี้เป็นคนตั้งใจทำอะไรมากจริงๆเว้ยตอนนั้นเราทำแบบว่าวันเกิดให้น้องเลยนะแล้วน้องอ่ะคือต้องร้องเพลงน้องมาดูว่าพี่
อืม
CG จะเป็นแบบไหน โชว์จะเป็นแบบไหน
อ๋อเขาเคยชมให้ฟังแล้วอืม
ใช่คือน้องเป็นคนตั้งใจทำหลายๆอย่างแม้กระทั่งตัว guest ที่มาร่วมกิจกรรมร่วมการคอนเสิร์ตอะไรของเขาอะไรเงี้ยคือแบบเขาก็เลือกมา ว่าจะเอาคนนี้คนนี้มาเพราะว่าอะไรคือทุกอย่างเขาทำด้วยความตั้งใจแล้วก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุด
อืม
นึกออกปะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเบกกี้จะเป็นแนนโนที่อีกเวอร์ชันหนึ่งที่คนอ่ะก็จะรัก
อื
นะครับก็เป็นกำลังใจให้เบกกี้นะลูก
ม ส่วนเราอ่ะเราไม่เคยดู เบกกี้ตัวจริงเนาะแต่เราดูจากผลงานที่ผ่านๆมาเงี้ย มันเขาค่อนข้างหลากหลายเนาะค่อนข้างหลากหลายเลย
ใช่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 
แล้วก็พอมาเห็นแบบเมื่อกี้เนี้ยทำให้เรารู้สึกว่า อยากรู้ไม่
เขาเป็นคนมีทัศนคติที่ดีด้วย
ทำเพราะว่าภาพที่เราจำคือเขาเป็นคนสดใสอะนึกออกไหมที่จำนะแล้วพอเราเห็นเมื่อกี้คือ
อืม อืม
เราบอกตัวเองว่าอย่าตัดสินเขากับสองคือไม่อยากรู้ว่าน้องจะเล่นออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็พอพี่วอพูดคำเมื่อกี้ฉันว่าอันดับแรกน้องต้องดีใจมากที่ได้โอกาสนี้กับสองคือมันมาพร้อมความกดดัน
อืม อืม อืม
แต่เธอทำออกมาแล้วจนตอนนี้เดี๋ยวมันจะต้องมาเตรียมมาเป็นซีรีส์ตอนเดือนมีนาคมพี่ขอให้ทุกอย่างออกมา
อืม
perfect เหมือนที่หนูตั้งใจอยู่แล้ว
อืม
แต่ขอให้มีคนรักหนูเพิ่มมากขึ้นด้วยตัวพี่เองก็จะเปิดใจดูเหมือนกันว่าในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับแนนโนอะ
อืม
เบกกี้ลุยสู้
และอย่างเบกกี้นะแฟนอินเตอร์เยอะมาก
ก็น่าจะขยายฐานให้คนรู้จักแนนโนเพิ่มมากขึ้น
คือ กระหึ่มโลกแน่ๆนะครับก็รอดูนะเวอร์ชันนี้กับ Netflix วันที่ 17 ปะ
มีนาคม
มีนาคมหรือวันที่ 7 นะ
สักอย่างหนึ่งแหละในเดือนมีนาคม
มีนาคมนี้ได้ดูกันแน่นอนนะครับทุกคน
เราต้องดูรวดเดียวเลยเนาะ
แล้วก็ดูรวดเดียวเหมือนที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะกับช่องของเรา
อ่าฮะ 64 Million Channel นะครับ
64 Million Channel คร
หันังเพลงซีรีส์หรือว่าเรื่องราวที่ชอบตรงกันก็จะมา
บ
react ไปพร้อมๆกันในวันที่ว่างด้วยนะ <laughs> ส่วนใครมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าดูแล้วอ่ะชอบแนนโนะแล้วพอมาเป็นน้องเบกกี้เนี่ยมีอะไรอยากจะพิมพ์มาเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะ
ฝากแฟนคลับเบกกี้ด้วยนะ
เบกกี้มาเลยค่ะ
ชื่อด้อมอะไรบอกด้วย
โอเคก็เดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย โอ๊ย
มึงนี่
อุ้ยมือไม่ถึงแต่ปากมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ แนนโนนะคะ